ไอ้ฤทธิ์ เราได้สังกะสีมาทางใดฤทธิ์
มาจากถ้ำเนาะ
โอ้ เอา เฮาสิต้องเอามาตัดเนาะ เอาตามยาวเลยเนาะ โอเค เป็นขีดนะ พากันตัด สาธุ สาธุเด้อ เทวดาฟ้าดิน อันเจ๊น้อง อันสิริยนต์ละเอามะพร้าวน้ำหอมให้ หน่วยก็อยากแก่เนี่ยละล่ะ ก็อยากคือผู้เอาให้หั่นละเนาะ เอามาฮอดภูล้อมข้าวผัด อันไอ้ฤทธิ์ผัดผ้าอยู่กับแมงกะเบื้อก็บินมาจับมืออยู่ได้เดี๋ยวนี้
ผ้าก็บ่หนี
ผ้าก็บ่หนี จักว่าเพิ่นเทวดาฟ้าดินเพิ่นอยากกินนำบ่ เลยผ่าไว้หมดซะดอก แล้วก็สิถวายหลวงปู่ศิวลีเฮานี่ อีกอันจอกหนึ่งอยู่เด้อ เทวดาก็ให้ พระศิวลีก็ให้เด้อ ให้มีโชคมีลาภเด้อ สาธุ สาธุ ผู้ข้าขอถวายมะพร้าวน้ำหอมของเจ๊น้อง โรงน้ำแข็งสิริยนต์เพิ่นให้มา ขอหลวงปู่ศิวลีให้พร ให้เจ๊น้องโรงน้ำแข็งสิริยนต์ อู่ต่อเจริญการสร้าง ค้าขายร่ำรวย น้ำแข็งก็ขายดิบขายดีเด้อ อย่ามีปัญหาอุปสรรคใดๆ เด้อญาปู่เด้อ ให้เพิ่นเจริญร่ำรวยรุ่งเรือง มีโชคมีลาภ ผู้ใดให้มาพัฒนา ผู้ใดได้มาเบิ่งมาเห็น ให้มันงาม สีก็ยังทาบ่แล้วหลังคาหลวงปู่ศิวลีนี่ ยังฮั่วอยู่นี่แหละ เอาผ้าต่อไปอลิเด้อ ให้เทวดาเพิ่นได้เสวยได้ฉันนำ
มาเมื่อกี้นี่แหละ ป้า ขอให้มารับเด้อ น้ำมะพร้าว ผู้ข้าขอถวายให้เป็นบารมี ขอให้เป็นบันดาลกลับคืนมาสู่ข้า ให้อยู่เย็นเป็นสุข บ่มีทุกข์มีภัย บ่มีโรคมีโศก